บิ๊กไบค์
เนี่ยเรื่องยานพี่น้อง
กำเรียก
พี่น้องอันนี้ข้าวเจ้าหอมมะลิเด้อของครีมโซเด้อ
ผลสมน้องมัน
โซแม งก้นสมเด้อพี่น้อง
ไข่มันเต็มอยู่
อันนี้มันคล้ายๆคือแมงเง่าแต่มันบ่แม่นเนาะ
พี่ทีมไปเนี่ย
สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาว18ป้าซิวเถาเด้อมันซิวสาว ซิวขึ้นพี่น้องมื้อนี้ดีมสิออกไปหน้าไป ไทยอันหุตตะกะไว้เลยก็วานเขานะวานไฮลูปนะไฮใหญ่สองไฮนะพี่น้องวานเขาจะเพราะว่าหน้าลุกนั่นนะมันถ่วมนะคะตรงวานแต่ว่าปีขนาดว่าแต่ว่าปีเขาจะยังวานก่อนเลยนะพี่น้องสักขี้ออกไปก่อนแล้วก็เพิ่งไงดอย เพิ่นขี่รถไทยไปดีมสิขี่รถบิ๊กไบค์ไปเนาะ
อยู่ใบ
ห่างหายไปเดือนเลยพี่น้องมีพี่น้องคิดอันฮอตรถคู่ใจดีอยู่เนาะบิ๊กไบค์ได้ใช้พี่น้องเบิ่งเด้อ
มาน่ะ โอ้ยเมื่อยตีละเดียว
พี่น้อง บิ๊กไบค์สิฮอดเบิ่งในกล่องมีโทรค่ะ
ซื้อทอใส่เนาะ
เบิ่งได้ไหมข้างหลังน่ะ
150,000
เบิ่งอยู่ข้างหลัง
เรียกโกเพิ่นก็ได้ โกเพิ่นเอาไว้รุ่นได้เนี่ย อันแรกเด้มันบ่ได้บ่ บ่ายดูหัวเทียนน่ะ
เดี๋ยวว่าเทียนอยู่ใช่
พอเห็นพอตัวปีดน้ำมันบ่ แต่กาวตัวตีคือได้ พอตัวตีปะเดียวแล้ว
บ่มีน้ำหรอ
อยู่กับบีดน้ำ <laughs> เดี๋ยวทานไหม มี <laughs> มันได้อยู่บ่เดียวเนี่ย
ยาได้เฮ้ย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 
บีดไว้นะแม่ นี่เพียเป็นนี่อินสิได้อยู่บ่
งอมัน
น้ำมันและมันปนน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อุ่นเครื่องเอานั่ง
มันปนน้ำแล้วเป็น ตลอดอยู่
เด็ดสิได้
ที่เมื่อแล้ว
ที่สิมาหล่อแท้เลยนะ เสียน้ำมัน
มันเป็นน้ำมันพอตัว มันก็
อะไร เดี๋ยว
โอ้รอดแล้วเมื่อได้เดียว
ไปทางไหน
บ่ชอบสิฮอดหน้าแทนรถก็เดียว
ไปทางหวยได้อยู่ป่ะแม่ไป
เดี๋ยวว่า
ว่าได้จอดไฟหน้า จอดก็เอาเขาหานเลย เอาอะไรบะทงอะนะ
เออ
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
หน้าก่อน
เย้ พี่น้องนึกว่ามันสิบ่ฮอดมื้อหน้าเด้อ ตอนนี้ก็ฮอดหน้า พี่น้องตอนนี้ก็ฮอดบ่อนจอดรถแล้วก็สิย่างเข้าไปน้ำที่เรียบร้อย แม่มาขำเอ้ยขาขำกับบ่มี
อันเด
เดี๋ยวพี่น้อง
ขาขามกับบ่มี
โอ้ยถึงหน้าถึงเป้าหมายเลยนะ
ทอรถกับบ่มีทอว่าอันนั้นมันน่ะ
ไม่เหลืองกับจะวัดอยู่ถอยซอยทางอีปิดน้ำมันเหลืองของเหลือง
เขาลากเขาสิอยากลากคือบ่
ลากก็เอาไปซะ
ปีอย่างเงี้ย
ป้าพี่น้องฮอดหน้าแล้ว บ่พ่มฮักก็เอาไปจังไหนน้ำอย่างนี้ยังไง
เอาไปแอมน้องเลยน้องเจ็บ
ละเฮ็ดแค่น้องเลยเขาจะตกกะเลยพี่น้อง ว่าเฮาไหวเขาจะยังไหวกว่า
เสียเป็นตาปีศาจ
ตอนนี้กะ มาฮอดหน้าเป็นที่เหียบหอยเนาะกันใจอยู่ยานมันบ่ฮอดหน้าเพราะว่ารถเฮามันบิ๊กไบค์เฮามันแบบว่า เฒ่าแก่แหละตั้งแต่ดีมเฮียนอยู่ของม.1จนจบมา10 กว่าปีแล้วพี่น้อง แม่ซื้อพร้อมปันทองมานะ รถมือสองนะพี่น้องกลายเป็นจักมือสองมาหรือมือลายมือละมือสามมือสี่ละพี่น้องเนี่ยเป็นงัวนะอันดีมซาลามื้อนี้เด้เนาะ
เว้มกินแล้วเว้มกินเลยเด้
<laughs> งัวเขาจะพี่น้องยำปออยู่เดียวนี่นะบัดตกกะกันนี่แหละแห้งปองงัวสำนาหัน
โอกาสเห็นหัว
ปองว่ะเฮ็ดหัวน้ำจับแล้ว พี่น้องอันนี้คือแมงก้นสมเข้มโซ่เด้อ
ขนสมน้องมัน
โซ่แมง แมงก้นสมพี่น้อง
ไข่มันเต็มอยู่
อันนี้มันคล้ายๆคือแมงเง่าแต่มันบ่แม่นเนาะ
ที่ไปเยี่ยงขึ้นเลย
แต่กับแมงจุดจีพี่น้อง
อันนี้เด้อ
จุดจีจุดจี
อันนี้ท่านละโลกอะ
จุดจี แม่ก้นสม กินก้นนะ
มอง
ไข่
มองพระบ้าน
มันเลยพี่น้อง โทรศัพท์ก็เลอะเลือดแล้วมันบ่อยากโฟกัสละ
พักเขาพี่น้องเอ้ย หวานจัง
พัดเขาอันนี้เนาะพี่น้อง พัดเขาปูก บ่เป็นเขาปูกเขาว่านเขาเจ้า แม่เขาเจ้าแดงเนาะเออเขาเจ้ามะลิ
ได้ปีละ8 ศอกก็เอา ต้องมา
กำลังสิไปไถนาแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะ กำลังจะไปไถนาแล้ว เดิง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  เฮ้ยเป็นข้างหน้าเออโอ้ พี่ว่ากระเดาะฮะ ช่วยเป็นแห้งใจ ให้น้องคนนี้แน่ ไม่อยาก กำลังปรับฐานไทยนะพี่น้อง ปรับฐานไทยอยู่ เฮ้ยฉันไปเลยเปิดเห้า อย่าไปไล่เบะก็เจ้าอีกได้ สตางก็สตรีมพี่น้อง เตรียมเตรียมเตรียมมาแม่ สตรีมสบายดี FC นะ สบายดี FC ตั้ง ได้อยู่ค่ะ แข็งอยู่ปะ ไอ้ดอนกำลังไถไปนะพี่น้อง กำลังไถไป เฮ้ยสตรีม กำลังไถไปรอบหนึ่งนะพี่น้อง ดินมันเป็นดินตุ่มเลยพี่น้องมันก็อยากเหนียวเลยเนาะ พอเหนียวอยู่พอ ไปแล้วดินซาลาสิไทยเบิ่งนะพี่น้อง ว่าเป็นจังใดเป็นจังใด ท้องฟ้าเป็นแบบครึ้มๆเลยพี่น้อง บ่มีแดดน่ะ แข็งอยู่บ่ ปะ ฮะ แข็งอยู่
อ่ะ
ฮะ ดินนะมันเป็นดินตุ่มเลยพี่น้องเมื่อไทยเนี่ย เห็นปะ ดินตุ่มๆ เด้พอจะมาปั๊บอ่ะปั๊บใจแล้ว ท้องฟ้าคือฝนสิตกแห้งแล้วเนี่ย ตะเวนกะ อันนี้บังไว้นะพี่น้องท้องฟ้าคือฝนสิตก ครึ้มครึ้มครึ้ม ครึ้มครึ้ม แต่ดิมสีโซ่ชี้มือให้เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> แล้วดิมสีอันนี้เนาะดึงขึ้นมานี่คือเบรกนะพี่น้องปล่อยอันนี้เลยคือไปนะพี่น้องเนาะ ไถนาใส่เกียร์เพียพอ เกียร์สองบ่
เกียร์หนึ่ง
เออไถนาใส่เกียร์หนึ่งนะพี่น้อง อันนี้ขั้นเร่งเนาะอันนี้กำเลี้ยวเลี้ยวซ้ายก็คือเลี้ยวไปทางนี้
ไม่เกียร์ใช่ไหม
สาลาวว่าสิไปนะตอนนี้นะโอ้อะไรออกไม่หัวนะ
โอ้ยอะไรมันเพีย
โง่เหรอให้เสียง
ไปได้อยู่มัน
ได้ที่หนึ่ง มันเสีย
เออ
แค่บอลเลี้ยงอยู่อ่ะ
เรื่องนี้
เลี้ยงได้ยัง
ห้อยห้อย เออเล็งนะหันมาแหละ เอาใส่หรือแม่ไทยน่ะ
เรื่องเดียว
โอ้ มันเร่ง
เออ ส่ำนั่นแหละ ส่ำนั่นแหละ เออ ระวังนะ เร่งอีก คันเร่งน่ะ ดึงมาทางโตพุ้น คันเร่งน่ะ ทำเรียก พอแล้ว พอแล้ว ทำเรียก <laughs> ค่อย ค่อย โอ้ย เสียมาห้ามแท้ เออ ได้แหละ แนมหัวรถพุ้น
คืออยู่บ่พี่น้อง
เออ
อันนี้พี่ขา
เอา เดี๋ยวบ้านแหละ มันบ่ได้ ระวังระวัง ระวังระวัง เออ ได้แล้ว
โอ้ยไม่อยากเข้าเลย คือห้องแล้ว
คือบ่ปักเอาจักเทื่อ
พี่น้อง FC รอบที่ขาย
แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พอดีไทยน่ะ ห้ามให้กลัว
อันนี้ไป ถ้าของเพื่อนนะมันไม่น่า
เอออ้าว อ้าว
ถ้าว่าถึงว่า
อืม
พอมาแล้วค่ะ
อ่ะ
ผ่านอยู่บ่พี่น้องผ่านไปเลยผ่านมาจะหอมแม่ทัน
ผ่านแล้ว
เด็
ได้หอมอยู่
ขึ้นได้เลยขึ้นงานอยู่ได้ไทยนะ
โอ้
ขึ้นงานอยู่นะพี่น้อง เศร้าหอพอ
ข้าวโผโผ
ผ่านไปผ่านพี่น้องจะเข้าไทยจะหอบวะ มันนี่เนาะพี่น้องมันเป็นดินตมมันไทยหยางเนาะ ถ้าดินทรายมันสิไทยง่าย จะหอบไว้เสาหอพอ ผ่านไปแล้วผ่านมาบ่พี่น้อง มันเป็นดินเหนียวดินตมหน้าดินหน้าเนี่ยมันบ่มีน้ำนะมันหรอก มันแค่ หลังจากไถนาจะหอบแม่ไถหอดบ่หา
สองหอ
สองไม่ใช่
สามหอ
สามหอบสี่หอบพี่น้อง ในสภาเพื่อน ปั่นนี่น้ำ
เดี๋ยวได้ว่ามันก็ดีมาก็เอา
ซิ้วกับขืนโอ้ อันนี้คือเขาเฮานะพี่น้อง ยังงัวพี่น้องยังหลายหลาย น้ำก็มีตลอดนะพี่น้อง นี่ ประมาณนี้แหละ งัวเขาเจ้ายังปล่อย นั่นเขาเจ้าอนามัยจุด อนามัยนา เนี่ยแดดเริ่มออกมา พี่น้องเถียงนาฮะ เถียงนาน้อยตัวเจ็บแล้วมาเถียงนาน้อย อายนัดคอยเถียงนาน้อย พี่น้องขณะนี้พญาดอนก็ไถไปไถไปเรื่อยๆเนาะ ไถแล้วก็ทางแม่เรือก็ถือเขามาเนาะเตรียมสิหว่านเขา เฮาหว่านแต่สองไร่ให้นี้กับไร่นั้นนะพี่น้อง
แต่นี่มันก็ออกคือเก่าแหละก็จะเอา
มีเรื่องหว่านแหงแล้วพี่น้องแต่ละปีหว่านน้ำได้ วันนี้ลองสูตรหว่านแหงเด้อ
ไม่ก็ บ่เอาทีมันได้แล้ว อย่างนี้เอาคาฟ้าก่อน
บ้านนี้น้องอ่ะบ้านน้องที่ทำนาหวาน พี่น้องอันนี้ข้าวเจ้าหอมมะลิเด้อ มาไปย่างมาผิดในเรื่องอะไร จะบ้านหาใช่ไหม
เออหน้าหวานนะพี่น้อง
ลองสูตรแหงลอง
ลองสูตรใหม่ ปีกาย2 ปีสูตรอันมีน้ำ สูตรแห้งบาทนี่
สูตรแหงเนาะ
สูตรแห้งเด้อพี่น้องเด้อนี่
สูตรแหงแล้วก็บ้านโฟกผมนะ
แต่ว่าพื้นน่ะจักสิเอาเพียมาใส่ถามพี่น้องดูว่าพื้นเฮ็ดแล้วมันสิตาย ว่า
ซื้ออีกละ
เอายาเพียมาขาพื้นน่ะ
ผืนใหญ่ มาเบิ่งได้อพี่น้องสิได้ จะได้ผลไหมนี่
ถ้ามันได้ผลปีหน้าเฮ็ดใหม่
มาลุ้นกันพี่กายจะสอบแม่ปีนี้สิได้จะสอบ
โอ้นี่ไทยห้ามดิเนาะ
ไม่เป็นคนไทยว่ะอีพอ
แถวเทิงนี่ของบ่เอาทีๆแน่
เป็นคนไทยนี่นะ
ไทยห้ามหลายก็บ่ดี
ถ้าไทยเธอนี่พี่ว่าแม่นวะ
หวานหวานหวาน เห็นหน้าหวานแล้วว่าแต่ว่าบ่ได้ขาวพี่น้อง บ่เสียน้ำมันหลาย
น้ำมันแพงพี่น้องแต่วานอ่ะ ที่จริงกับวาน2-3 ปีแล้ว
ได้อยู่สองอันสองไห้นี่8 สอบพี่น้องได้
จ้า พี่มาหาใส่ เมื่อวาน
ย่านแต่พื้นแล้วบ่ได้เรื่อง พี่น้อง
นี่ว่าไทยมันก็ตายมาแล้วมันตาย พี่น้องส่วนนี้ให้แม่เรื่องหวานเนาะ ส่วนทั้งนี้ให้แม่เรื่องหวาน ຫຼຸດຜ່ອນນ້ຳມັນໄປໃນໂຕພີ່ນ້ອງ <laughs> ຫຼຸດຜ່ອນແຮງງານນະ ຫຼຸດຜ່ອນຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ แต่ว่าผลผลิต แต่ว่าแต่ละปีนะ 2 ปีแล้วเนาะพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นล่ะ อันแบบหว่านน้ำนะ บัดนี้ลองหว่านแห้งลองเบิ่งเนาะ เห็นพี่น้อง FC แนะนำมาเนาะพี่น้อง ก็เลยหว่านลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเด้ หว่านสองไฮ่เท่านี้แหละพี่น้อง ไฮ่นำพญาดอนกับไฮ่นี่ แล้วก็เรื่องก็ดำเอาเนาะ คือหลายๆ พี่น้อง พี่น้องนี่เนาะ ตอนนี้นะ ตอนแรกว่าอัน หว่านแล้วก็สิขาดเนาะ เนี่ยมันขาดไป มันเหนียวพอพี่น้อง นาเฮามันเป็นนาดินตมเนาะ โอ้ เจ้าคีบหว่านไฮ่นั้นนะพี่น้อง หว่านข้าว ดรีมหว่านไฮ่นี่ก็มีเหลือง เออ นะพี่น้อง แดด แดดตอนนี้ แท้นั้นมันทันละไถได้แล้วพี่น้อง มันแข็ง อันนี้ยังไถบ่อยากไปเนาะ คือพี่น้องเห็น พี่น้อง ตอนนี้กะ นี่เฮาหว่านเรียบร้อย ไถตะกร้าไว้ แต่ยังบ่ทันได้เอากล้าพี่น้อง แดดก็ออกเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง สิเอาผักแว่น บ้านพี่น้องเอิ้นหยัง คอมเมนต์มา เอาผักแว่นมากินกับ ไว้กินกับแกงหน่อไม้เนาะ ได้แม่หยอดมันน่ะแม่เพิ่น
เนาะ ขาดแคลนน้ำมัน แต่ว่าน้ำบ่อึด
นี่ ยอดผักแว่นพี่น้อง โอ้ย แม่ช่อง
เมื่อสิหา
นี่พี่น้อง หน่อไม้แกง ยอดผักแว่น
จักมันอ่อนเนาะ
ยอดผักแว่นค่ะ โอ้ย คนใจร้าย นี่ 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 นี่
ปุ่นดังนะ
อะไรวะ นี่วะ ฉันมันคนไม่ดี มันนึกว่าหลายดอก เดี๋ยวฟังจะเอานี่ ผักแว่นนะพี่น้อง
ห้อยก็เอาบ่
เดี๋ยวมันคือบ่มี มันมีบ่หลาย ผักแว่นนะพี่น้อง ซื้อมาได้ไหม นี่ กินกับแกงหน่อไม้ พี่น้อง มื้อนี้กะมาหว่านข้าวเนาะ ไถกะแบบร่องแบบแห้ง ลองเบิ่งแต่ละปี 2 ปีเนี่ย แบบเปียกเนาะพี่น้อง ก็คือแบบมีน้ำนี่แหละ แม่เรื่องว่าลองสูตร นี่ค่ะ พือเฮาหลาย ไถเลยกะว่าสิขาดหว่านแล้วว่าสิขาดปก เพราะมันปกบ่ได้ซ้ำพี่น้อง ก็เลยว่าเนียบติดตีนตึงๆ เนาะ แต่ไถหุดตะกร้าไว้ แต่ว่ายังบ่ทันละมาเอากล้านะพี่น้อง ประมาณอาทิตย์กว่าๆ พู้นแหละสิมาเอาเนาะ คลิปนี้ก็ดรีมไถนาไปเลยพี่น้อง <laughs> ไถนาถือของ บ่อยากถือปานใดนะ แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงกำเดียว กำเดียว <laughs> ຊ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ດິນໄຖຈັກລອບວ່າ ເສົາໂພໂພມັนติด มันแข็งพี่น้อง มันบ่แม่นนาดินทรายแน่ นาตมเนาะไฮ่นะ มันแบบบ่มีน้ำนะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดรีมกับแม่ใหญ่เหลืองเด้อพี่น้องเด้อ สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้อง มือกล้องเฮา <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง เสื้อแดงบ่มีแฮงย่าง งัวกะสิไล่ <laughs> สบายดี บ๊ายบายเด้อทุกคน รถกะฮ้าง คนกะฮ้าง <laughs> เบิ่งเมือนี่ จักรถสิติดได้หรือบ่พี่น้อง